ห้าสิบหก
ห้าสิบหกปีเนาะ
ห้าสิบ
ครับ
อ๋อเป็นคนปทุมเลยใช่ไหมครับ
หกปี
เป็นคนโคราชครับ
โคราชโอ้โคราชบ้านเฮา
ครับ อ่า
รถเจ้านี่มีพรบเนาะ
ครับ
แล้วก็ประกันกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญ สาละวันพี่น้องเอ้ยเนาะหนวดกระยาวอ่าเนาะอ่าโดยโดยโดย
เอาบ่นะ ไปสู้กันกิน
โอ้ขอบใจขอบใจบ่เตียงเนาะ
อืมน้อง
กำลังเดินทางเนาะ
กำลังเดินทางเดินทาง
โดยโดย
ไปสอนอ
ไปสอนอเนาะ
ตูน้ำ
สอนอประตูน้ำ
อืม
โมเมนต์อันประตูน้ำศูนย์สภาได้เนาะ
โอ้ยไหน
โดย
อืม
เป็นประตูน้ำปทุมบ่เขต
ตูน้ำปทุมธานี
เขตปทุมธานีอืมมาครับพี่น้องเดินทางมานำกันกับทางอ้ายทาง
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีทางวามิกสบายดีทางบ่เตียงเนาะ
เด้อเด้อ อืม
ทางญาติพี่น้องไปรอท่าแล้วพี่น้องไอ้วนก็สิได้เดินทางไปตามหลังเนาะว่าไปฟังนำกันหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเป็นจังไดก็
อืม
โอ้ลมกันตื้มเนาะสิเอาจังใดสนสิจังไดแน่เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องให้พี่ให้น้องนะครับได้ชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะจังใดก็ได้หาผู้นำกันเนาะไปพี่น้องไปอ๋อ
เยี่ยมมือบ้าน
ฮอดแล้วเนาะเอ้านั่งขับข้างอยู่
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยสอนอสอนอ
นี่แน่อ้ายนี่ผู้ทำนี่อยู่อยู่
เฮ้ย อยู่หลังเออ
นี่คุยโทรศัพท์อยู่นี่ อ้ายผู้ชนนี่นะ
อ่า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 
อ้ายยังก็ชื่อพันบุญบุญยังอย่างแหละชื่อบุญคือกันนะพี่น้อง
อืม ชีบุญคือคือคือเจ้าเนาะ
เลย
อืม
เบิ่งเบิ่งลงไปหาเราก่อน
เดี๋ยวไปคุยกันแล้วจังไหมเดี๋ยวเราคุยโทรศัพท์ได้ปะเออพี่น้องเอ้ยเห็นหน้าเห็นตาผู้เราอ่าเนาะ
เลยเลย แล้วเขาบริเจ็บหรือยังเนาะโหบริถลอกปอกเปลือกเนาะ
อืม อืมอืม ตกหนัก
เราตกน้ำ
กับรถรถยนต์เลยรถใหญ่เลยบ่บุญนี่มันก็จะ
แม่น มันก็บริยังหลายเนาะ
อืม
อืม
อืมอืม
ห้าสิบหกปี
อืมอืม
ไปเดี๋ยวลงไปหาเราก่อนจักหน่อยเนาะฮอดสอนอแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อืม เออไป
ไปโอ้ไปลมคุยนำกันสิจะว่าจังใดสบายดีเนาะสบายดี
สบายดีอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับ
ครับสบายดีสวัสดี
อ่าสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
อ่า
เอามื้อนี้ก็เดี๋ยวบ่เตียงขอเว้าก่อนจักเล็กจักน้อยแล้วให้บ่าวบุญเว้าต่อเนาะ
โดย โดย
ครับสบายดีทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เราก็อยู่อ่าอยู่อันน่ะทาง สนเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่สนประตูน้ำอยู่อ่าปทุมธานีนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เลย
โดย
อ่าทางสองก้ำสองฝ่ายเนาะบ่บุญเนาะมานัดไกล่เกลี่ยกัน
โดย
อันนี้ทางอ้ายเพิ่นผู้ที่ขับรถเก๋งเนาะสวัสดีเด้อครับเด้
ครับสวัสดีครับ
อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม บัดนี้เราก็สิมาไกล่เกลี่ยแล้วก็มาคุยกันแล้วก็อ่าสิตกลงกันจั่งใดเรื่องราวมันเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวจั่งสิให้ให้เพิ่นอ่าเว้านำกันแล้วก็มาฟังนำกันมื้อนี้เนาะอ่าผมรบกวนถามชื่อพี่ชื่ออะไรนะ
อ่า
ชื่อบุญช่วยครับ
บุญช่วยอ๋ออายุ
ครับ อายุห้าสิบหก
ห้าสิบหกปีเนาะ
ห้าสิบ
ครับ
อ๋อเป็นคนปทุมเลยใช่ไหมครับ
หกปี
เป็นคนโคราชครับ
โคราชโอ้โคราชบ้านเราก็เว้าลาวก็ได้บ่อ้าย
ครับ อ่า ผมอยู่ฝั่งยังไม่ถึงในตัวเมืองผมก็พูดแบบไทยเดิ้งไทยเดิ้งก็เรียกไทยเดิ้ง
อ๋อโอเค โอเคโอเคโอเคครับครับ
แต่ฟังภาษาอีสานก็ออกคำบางคำบางไหนผมฟังไม่ออกผมก็จะถามว่าแปลอะไร
อ๋ออ๋อ ครับทางนั้นอันน่ะคุยภาษากลางนี่แหละเนาะ
จ้ะ
อ่านี่แหละ
คุยภาษาอีสานก็ได้แต่อันไหนไม่เข้าใจผมก็จะถาม
โอเค โอเคครับผม
เอาที่พี่สนัดกันนะ
อ่าผมได้หมดได้หมดเพราะว่าพูดไทไทยก็ได้ครับลาวก็ได้
นะ อืมอืม อ่าไทยก็ได้ปากกลางก็ได้
โอเคโอเคอ่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่อ่าให้บ่าวบุญเริ่มต่อบัดนี้เพราะว่าบ่าวบุญเป็นคนขึ้นไปเมื่อกี้นี่คุยอยู่ทางเทิงพู้นเพิ่นว่าแนวใดก็ได้ถามบ่าวบุญนำกันเนาะ
โดย อ่า
อ่าอ่ะบ่าวบุญต่อเลย
อ่ะ พี่น้องก็คือในนี้เนาะวุ้นก็ได้มาจอดฮอดจอดถึงอยู่โรงพักเนาะก็ได้ขึ้นไปโอ้ลมกับอ่าทางอ้ายเนาะแล้วก็ทางครบเนาะครบรถอ้าย
ครับ ครับ
คือพี่พี่บุญช่วยเนาะ
ครับ
ก็ทางเจ้าหน้าที่เนาะแต่เจ้าหน้าที่ร้อยเวรยังไม่มาเนาะก็ต้องรอก่อน
ครับ
อื
ครับรอเจ้าหน้าที่ร้อยเวรอยู่ตอนนี้ก็คือในระหว่างรอเราก็จะมาโอ้ลมพูดคุยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะกับอ่าพี่บุญช่วยเนาะแล้วก็เอาตัวเอกสารก่อนแล้วกันเนาะเอาเอกสารก่อนเริ่มเอาเอกสารก่อนคือตอนนี้ทางครบเนาะ
ม
ครับ
อ่ากำลังรวบรวมเอกสารเนาะ
ครับครับ
กันเอกสารทางพี่ชายของบ่าวบุญเนาะอ่าครบทุกอย่างเลยเนาะอ่าแล้วก็ทางญาติของผู้ขับรถเนาะ
ครับ
คือต้องรวบรวมเอกสารให้ครบแนะนำว่าเอกสารต้องใช้เอกสารหยังแหน่เนาะอ่าโน่นนี่นั่นเอกสารการตายเอกสารยั่งยืนที่อยู่ทะเบียนบ้านอิหยังให้ครบหั้นนะอ่าประวัติของผู้ตายหั้นนะประมาณนั้นเลย
อืม
ประมาณนั้นแล้วก็จดไว้เนาะให้ทนายเพิ่นจดไว้หรือว่าให้ทางอ่าบ่าวบุญนี่เป็นคนจดไว้ต้องเฮ็ดเอกสารหยังแหน่มายั่งยืนเนาะจากครบตามขั้นตอนเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ส่วนอ่าเรื่องร้อยเวรเนาะตำรวจจะมาดำเนินคดีหรือว่าร้อยต้องปรึกษากับร้อยเวรอีกทีหนึ่งเนาะ
ต้องต่อรอร้อยเวร
รอร้อยเวรมา
ร้อยเวรก็บอกรออีกชั่วโมงเขาไป
อืม
รับเสด็จหรืออะไร
อืมประมาณบ่ายโมง
บ่ายนะ
ประมาณบ่ายโมงอะ
อืม ก็คือเอาชี้ช้าบัดนี้พี่น้องเนาะเราก็เอาลมกันกันเรื่องของครบเพิ่นนี่มีอยู่แต่มาเรื่องรถเจ้านี่มีครบเนาะ
ครับ
แล้วก็ประกัน
ประกันไม่มี
ประกันไม่มี
อ๋อ ประกันไม่มี
เพราะรถทุกคันมันต้องมีพรบนะผม
อ่า
เพิ่นเพิ่นบังคับใช้เลยอยู่ไทย อ่าเพิ่นคือเวลาเราไปต่อทะเบียนใช่ไหมครับ
ครับ
เออต้องต้องต้อง
ต้องมี
ต้องมี อืม
ถ้าไม่มีตัวนี้ก็คือจบเลยดีผมไปทำก่อนผมว่าเออหลังปีใหม่
อ๋อ
ปีใหม่ใช่ไหมปีใหม่ผมจะจะหาประกัน
ครับผม
มาโดนแบบนี้ซะ ผมก็เสียใจบอกตรง
อันนี้ขอขอฟังจากปากพี่นิดหนึ่งเนาะ
ว่า
อ่า ตอนที่เกิดเหตุนะพี่พี่จำได้ไหมมันมันเกิดอะไรขึ้นเป็นแบบไหน
ผมวูบ
อ๋อ
วูบคือผมรู้อีกที ลงน้ำแล้วไง
อ๋ออะ
ผมก็ตื่นใช่ไหมเพราะแบบพอลงน้ำปุ้ม ผมก็ลุกมาเอ้า ได้ยินแต่คนตะโกนว่ารถตกน้ำรถตกน้ำรถชนกันตกน้ำ
อ๋อ
ผมก็ผมก็ยืนอยู่ข้างในก็ทำมืออย่างนี้หน้าต่างเปิดใช่ไหมมันพอนอนตะแคงมันเห็นทางมันโล่ง ผมก็เห็นอากาศช่องเข้ามาผมก็เรียกผมอยู่นี่ผมอยู่นี่อ่ะไม่มีใครมาผมก็
อ๋อ
คอยตะเกียกตะกายขึ้นไปไปนั่งนั่นเนี่ย ที่ว่าผมเมาเมาว่าเมาไหมผมไม่เมาแต่คือผมออกจากเวร เข้ากะกลางคืนผมมาออกแล้วผมวิ่งไปบางพีไปหาพี่สาว
อืม
นะผมก็กินแค่ขวดนั่นแหละขวดเดียว
ดื่มมาขวดหนึ่ง
ครับ
ก็คือพี่พี่เลิกเลิกงานมาไม่ได้พักผ่อนใช่ไหม
อ๋อ
ใช่พักผ่อนไม่เพียงพอด้วย
พี่ทำงานกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เข้าบ่ายสี่โมงครึ่งเลิกตีสี่ครึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเอาง่ายๆคือทั้งคืนอะเนาะ
ครับ
คืนหนึ่งเลยไม่ได้นอนก็ได้อ๋อ
ครับ ที่ว่าผมวูบเนี่ยผมมาคนเดียวแม่ตอนไปหาพี่สาวอ่ะผมไปกับแฟนแฟนก็ชวนคุยเราก็ไม่ง่วงใช่ไหม
อ๋อ
แต่สองคนน่ะมันก็ไม่ง่วงเท่าไหร่ พอมานี่หาเพื่อนปุ๊บก็คุยกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วออกจากวัดรังสิตแล้ว
อา
ผมว่ากลับบ้านแล้วเด้อวะเออไปโชคดีว่ะผมก็ขับมา
อืม
ดีผมเปิดกระจกกันแหละพี่
อ๋อ
แล้วรู้อีกทีผมก็
คือตอนนั้นก็คือไม่ไม่รู้อะไรเลย
จริง
ฟุบมาแล้วก็พอรู้สึกตัวอีกทีก็อยู่ในน้ำแล้ว
ครับ อยู่ในน้ำแล้วอ่ะ
อ๋อ
พอขึ้นมาครับมีใครเป็นไรไหมเนี่ยเขาบอกมีคนเสียชีวิตคนหนึ่งแล้วเอ้า ผมก็ขาอ่อนผมก็ แบบไงมันตื่นใช่ไหมผมก็
อืมเข้าใจเข้าใจ
ผมก็วิ่งไปดูคน คนที่มีหนวดยิ้มยิ้มอ่ะ
คนคนขับ
คน
น่าจะเป็นคนขับเมื่ออะไรก็ไม่รู้นะก็ปั้มหัวใจกันอยู่
อ๋อคือคนขับครับ
อ๋อ
คือพี่ชายผมนี่คือมันไม่ได้
นั่นแน่
นี่นะ
ผมก็เลย พอผมจะลุกไปดูอีกทีเขาบอกอาจจะไปไหน โอ้ยผมจะไปดูผู้คนเจ็บหน่อยพี่ผมขอไปหน่อย
อ๋อ
พอไปผมก็นั่งแป๊บเดียว ตำรวจก็ไป
อืม
อืม
ก็ ผมก็รู้แค่นี้แหละพี่พอก็มาโรงพยาบาลแล้วไปก็ไปหาหมอ เช้ามาผมก็ถามเพื่อนเพื่อนก็ไปเยี่ยมก็ถามว่า เออ รู้จักไหมเขาไว้วัดไหนกันบ้าง เห็นมีอยู่วัดรังสิตหลัง ศพหนึ่งอ่ะมึงเข้าไปดูที่ผมก็บอกให้เพื่อนเข้าไปดู
อืม
พอเข้าไปดูเขาก็ตอบว่าไม่ใช่ อ่าว่าไม่ใช่ผมก็เช้ามาผมก็ดูไอ้ หัวหน้า แฟนก็โทรมาบอกว่าอยู่วัดนู่นวัดนี่ พออยู่วัดนู่นวัดนี้ผมก็ออกจากโรงพยาบาลพอดีผมก็ให้แม่บ้านผมไปแทน
ครับพี่ ครับพี่ เออ ๆ ๆ โอเค ๆ ครับผม
ให้ไปแฟนก็ไปเถอะผมก็บอกงี้
ครับผม
ผมไปไม่ไหวผมก็บอกขอพักผ่อนก่อนเนี่ยพรุ่งนี้จะไปขึ้นมาโรงพักกันอีกผมก็บอกงี้
อืม
คือเมื่อวานน่ะบุญก็บ่ได้บ่ได้รู้เนาะว่าแฟนเพิ่นไปพี่น้องอะเนาะบุญก็เลยว่าบ่เห็นอ่าทางญาติเพิ่นมาเลยหั้นน่ะเนาะก็เลยว่า
อืม อืม
อ่าอาจจะ แฟนของพี่บอกอยู่แต่ว่าบุญก็งานเยอะแล้วก็รับแขกรับคนก่อนก่อนจะไม่รู้
ครับ
เลยจำจำหน้าแต่คนที่ชนพี่พี่
อืม ใช่ๆเพราะว่าผมเห็นในข่าว
พี่ผมก็เลย เห็นในข่าว
อืมเห็นในข่าวช่องแปด
ช่องข่าวช่องแปด
ครับ
อืม อืม ครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
มีทางทนายเนาะ
อา นี่ทนาย
เชิญนั่งก่อนเลยครับ
ทนายเพิ่น พี่น้องเนาะ
อืม
อา พี่น้องเอ้ย
รอร้อยเวรอยู่ใช่ไหมครับ
รอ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 ทำสำนวนอยู่
อืม คือกำลังคุยกับพี่เขาเนาะ
อืมเรื่อง
นี่แหละที่เกิดเหตุให้ พี่น้องได้รู้ด้วยเนาะ
อันนี้ผมถ่ายคลิปอยู่เนาะ
ถ่าย
อ๋อครับ
โอเค
คลิปอยู่
ครับครับครับ
ไหม ลงยูทูบเป็นผมเป็นยูทูบเบอร์
โอเคโอเคครับครับผม
อา ครับผม เผื่อว่า <coughs> แล้วบ่าวบุญคุยจั่งใดต่อกับเพิ่น
อ่ะต่อ ต่อเลย
ยังสิเอาจั่งใด เรื่อง
อืม
ก็คุยกันก็ได้
ขอบคุณกา คือปรึกษาในครอบครัวเบิดแล้วพี่น้องเนาะก็ ก็อิงตามทางระเบียบกฎหมายเนาะอิงอิงใส่ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นหั้นน่ะเนาะแล้วก็ตามทาง เอกสารเนาะทางรถทางรางครบเนาะ ที่ว่าเพิ่นสิเยียวยาจั่งใดหั้นน่ะเนาะ อ่าต้องอิงตามเอกสารนำเนาะทนายเนาะแม่นบ่
ใช่ใช่
ถ้าเอกสารไม่ครบอันนี้ก็
ตอนนี้ตอนนี้คือ
เอกสารไม่ครบก็
การเบิก การเบิกพรบต้องรอเอกสาร
อืม
ทางทางประเทศลาวอยู่
อ๋อ
รอเอกสารเพราะว่าตัวผู้เสียชีวิตเป็นบุคคลสัญชาติลาว
ก็ต้อง
ครับๆ
อืม
ๆ
เอกสารของพ่อซึ่งเป็นทายาทของผู้ตายอยู่
ครับ
อ่าเอกสารยังไม่ครบถ้าพ่อมาไม่ได้ก็ต้องมอบอำนาจให้น้องเขามาดำเนินการครับ
อ๋อ แสดงว่าก็ต้องต้องได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
ต้องทำเอกสารมาส่งอีกทีหนึ่ง
อ๋อ หลังจากรับเอกสารครบแล้วประมาณกี่วัน
เบื้องต้นนัดกับ ประกันพรบไว้สองอาทิตย์
ครับครับครับ ประมาณสองอาทิตย์
เอกสารครบติดต่อไป ซึ่งเขาก็จะทำเรื่องเบิกพรบให้
อ๋อ อันนี้คือคือเรื่องพรบเนาะ
พรบ
อ่า
บัดนี้คือเรื่อง
แต่ว่า
ส่วนทางรูปคดีการเยียวยากันเดี๋ยวให้คู่กรณีเขาคุยกันอยู่
อาๆๆๆๆอืม
อืม
<laughs> อ่าน้องอธิบายต่อ
อันนี้อันนี้เรื่องเยียวยาทางอันนี้ก็ให้เพิ่นคุยกันเนาะอันนี้เรื่องเรื่องทางทางกฎหมายอ่ามันก็เรื่องพรบแต่ว่ารับประกันรถพี่เขาก็ไม่มีเนาะ
ประกันไม่มีครับมีแต่พรบ
มีแต่พรบ ก็ให้ทางนี่ทางทนายเพิ่นอธิบายให้ฟังแล้วว่าต้องเอาเอกสารมาจากฝั่งลาวก็คือคือพ่อเนาะเอาอ่าสำมะโนบ่หรือว่าสำมะโนบัตรประชาชนเนาะ
แม่น บัตรประชาชนคือ
มี
มีหนังสือมอบอำนาจสำเนาบัตรประชาชนของพ่ออ่าแล้วก็กรณีแม่เขาเสียชีวิตก็หนังสือยืนยันการเสียชีวิตจาก
ครับ อืม
ทางการลาวอ่าออกหนังสือรับรองมาให้
อ๋อ
อ่าครับได้เอกสารครบตรงนี้ก็คงพรบคงไม่มีปัญหาแต่ที่จะมีปัญหาต่อไปก็คือเรื่องคดีความเพราะว่ามีการตายการเสียชีวิตสองศพ
ครับ
คดีนี้ยังไงเขาก็คงสั่งฟ้องเนาะ
อ๋อ
ถ้าฝ่ายนี้เยียวยาความเสียหายให้กับฝ่ายของผู้ตาย
ครับ
ก็อาจจะมีการแถลงต่อศาลเพื่อ
อ๋อ
ว่าเราได้รับการเยียวยาจากคู่กรณีแล้วเอ่อส่วนคดีความทางอาญายังไงก็ต้องดำเนินต่ออยู่
อ๋อ
การเยียวยาก็คือจะเป็นถ้าฝ่ายผู้เสียหายไปแถลงศาลก็เป็นศาลจะไปใช้เป็นองค์ประกอบเนาะเป็นกำหนดโทษว่าจะรอลงอาญาหรือไม่อย่างไรอย่างเงี้ย
ครับ ในกรณีสมมุตินะครับสมมุติ
ครับครับ
ว่าพี่เขาจะได้รับโทษแบบไหนถ้าในกรณีแบบนี้
คือมันมีโทษจำคุกอยู่แล้วครับ
โทษครับ อ๋อ
อืม โทษจำคุกไม่ต่ำไม่น้อยกว่าสามปีเอ้ยไม่ไม่เกินสามปี
อ๋อ
กรณี ขับรถชนเสียชีวิตเนาะ
ต้องเสียชีวิต
ครับ
มันก็คือคือคือกันกับบ้านเราเนาะ
นะ
อา
คล้ายๆกัน
มันมีโทษมีโทษทางอาญาอยู่แล้วอืม
อ๋อคือคือคนเสียชีวิตนี่ต้องต้องคดีคดีอาญาใช่ไหม
ยังไงยังไงยังไงก็ต้องก็ต้องฟ้องแล้วก็เป็นอาญาที่ยอมความกันไม่ได้แม้ได้รับการเยียวยาก็เป็นผลแค่บรรเทาโทษ
อ๋อ อ๋อ อาจจะได้ลดหรือยังยังไงอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่อ่าอ่า ถ้าฝ่ายผู้เสียหายไปแถลงว่า
อ๋อ
ได้รับการเยียวยาจากคู่กรณีแล้วเอออย่างเงี้ยศาลก็จะเอาไปเป็น
ครับ
ดุลพินิจประกอบดุลพินิจในการกำหนดโทษเขาอาจจะรอลงอาญา
ครับ โอเคๆ
อ่า ครับ
แต่ยังไงก็ต้อง
ยังไงก็ต้องขึ้นศาลแน่นอน
ได้ขึ้นศาล อ๋อ
ครับ
<chuckles> โอเค เอา เอาเรื่อง
ต้องก็ต้อง
โอเคเนาะเข้าใจ
อ่า โอเคโอเคเลย
ก็ต้องก็ต้อง
เนาะเดี๋ยวผมขอตัว
ครับผม
ยาว
แป๊บ
ครับขอบคุณ
ก็ต้องคือสิ
นึงครับครับ
ครับ ขอบคุณครับ
คือสิยาวกันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยาว ข้อยเว้าแล้ว <chuckles> อัน อันนี้ อันนี้ไผ
อันนี้แฟน
แฟน
แฟนอ๋อ
ผม
ครับ สวัสดีครับ พี่ครับ
มานั่งนี่ก็ได้ครับ
มานั่ง นั่งนี่ก็ได้ครับ พี่ พี่ครับ
เอฟ ซี มาจากร้อยเอ็ด
ฮะ
เพิ่นเป็นคนร้อยเอ็ด
บ่
คนละเอ็ด
มานั่ง
เอฟซีมามา มา มาหาเรานี่
มาหาแฟนเรา
อืม
อ๋อ เอฟ ซี เลา
เป็นผัวเราเด้ผัวเราเอ้ยเมียเรา
<chuckles> โอ้ย
อะไรเงี้ย
เออ เอา โอเค โอเค
อืม
เอ่อ นั่งกันก่อนเนาะ บ่ต้องซีเรียสเด้ออ้ายเด้อ อ่าก็ก็ชอบ
ผมไม่ นิดนิด
อ่า ครับผม
อืม
เสียใจไม่หายไง
ครับผม
อืมเอากับอย่างมันเกิด
ผมผมก็เคย เคย เคยเป็นมาก่อนแบบพี่ อ่า ก็เข้าใจอยู่
อืม
ครับผม ก็
ก็คือเหตุเหตุ
ต่างคนก็ต่างไม่ได้อยากโทษใครหรอกไม่ไม่ได้โทษใคร
ก็คือเหตุการณ์อย่างงี้มันก็บ่อยากให้ไผเกิด
คือมัน มันก็ก็ขึ้น
ครับ
บ่อยากให้เกิดกับใครเนาะ
ชื่อ เนาะ ขึ้นชื่อกับอุ อุบัติเหตุ
ครับ
ไม่มีใครอยากให้มันเกิดหรอกพี่ แต่เราก็ มัน ในเมื่อมันเกิดแล้วก็คุยกันไม่เป็นไรครับ
ครับ
<chuckles>
คุยกัน
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบซีเรียสอะไรมากมาย <chuckles>
ก็คือ ผมมาเห็นพี่ผมผมไม่ใช่ว่าผมจะโกรธพี่เกลียดพี่เนาะไม่ไม่ไม่
เออใช่ๆ ๆ
ไม่เกลียดไม่โกรธเนาะเพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจกันเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ก็คือพี่พี่พี่ก็ต้องดูเหมือนกันเนาะว่าอ่าคือเราผู้เสียหายเนาะก็ต้อง
ครับ
มันต้องมีการนู่นนี่นั่นเนาะค่าเยียวยาอะไรอันนี้ก็
อืม
เดี๋ยวนั่นเราก็ลงคุยกับครอบครัวผมอีกทีหนึ่งเนาะว่าต้องต้องคุยกับพ่อก่อน
อืม
เพราะไม่สุดกับผมอยู่แล้วเนาะต้องถามพ่อว่าค่าเยียวยาพ่อจะเรียกร้องอะไรเท่าไรอะไรประมาณนี้อะเนาะแล้วก็ทางเมียเขาด้วยเนาะผมก็พูดไปก็ไม่ได้นะต้องปรึกษากับครอบครัวอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วผมก็อยากถามส่วนของพี่เนาะพี่คิดว่าจะเยียวยาอะไรยังไงอะครับก็คืออยากอยากถามก่อน
เยียวยา
ก็คือทางคือทางลูกหรือว่าทางเมียทางครอบครัวเขาเนี่ยครับ
อืมเยียวยายังไงดีล่ะผมก็ไม่เคยคือถ้าเยียวยาเสียเป็นรายเดือนเนาะ
อืม
ใช่ไหมเสียเป็นรายเดือนเดือนละเท่านู้นเท่านี้แล้วก็จะมารายงานตัวเหมือนเดิม
อืม
นี่แหละขอถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เข้าในนะ
ครับ
อ่าถ้าไม่ได้เข้าในผมก็จะยอมทุกอย่างถ้าเรียกสูงผมก็ขอค้านนิดนึงใช่ไหม
เราก็เราก็จะส่งให้ทุก
ครับ
เออเอาแค่ที่ว่าสู้ไหวเนี่ยพี่เพราะว่าผมก็เป็นคนทำมาหากินเหมือน
เดือนนั่นแหละ
ครับ
หา
ครับ
เหมือนพี่อ่ะเออ
หาเช้ากินค่ำเหมือนกัน
ครับครับผมเข้าใจครับ
เออนั่นนั่นแหละ
แล้วก็จะเยียวยากันนั่นแหละ
จะเยียวยากันไปจนแบบสิ้นลมหายใจกันนะนะถ้าเยอะๆนะ แล้วก็ยังไงล่ะมันผมก็ทำงานวันไม่กี่บาทวันละสี่ร้อยกว่าบาทอืมแม่บ้านก็ได้วันละสามร้อยกว่าบาท
เราก็ไม่มีอะไรสมบัติอะไรก็ไม่มี
อืมแต่รถคันนี้มันเป็นรถลูกชายผมก็ดันเอาเขามาขึ้นลูกก็ไปทหารผมก็เลยเออลองขับมันตั้งหน่อยเถอะนะขับของมันเถอะก็เอาเลยทีนี้
เขาออกมา
ได้เรื่องเลย
รถที่ขับก็เป็นรถลูกชายด้วย
ครับ
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้โอนอะไรกันก็เพิ่งออกมาได้สองเดือนไง
อ๋อ
ไม่ต่อเข้ามา
ถึงว่าข่าวลงที่ว่าที่เขาพูดกันน่ะแก่แก่เสียขับรถซิ่ง
อื
ก็ว่างี้พอรถมันโหลดมันแต่งซิ่งอยู่แล้วไง
ม อืมอืมอืม
วัยรุ่นลูกชายอ่ะ
เป็นรถลูกชายเราพี่น้องเนาะมีแต่ว่า
อืม
ว่าจะไม่ได้โอนให้กัน
สิว่าจั่งใดข้อยก็เนาะ
มีแต่ว่าความหมายความหมายของพี่คืออ่าเรื่องเยียวยาถ้ามันไม่สูงมากก็จะขอผ่อนจ่ายอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันสูงเกินไปก็จะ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 คุยกันอีกคัด
ครับ
คุยกันอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ครับอืม
ว่าไงคือถ้าเจ้าแบบอ่าเรียกร้องไปสูงก็เราจะอาจอาจจะคัดค้านหน่อยหนึ่งอืม
ร้อยเวรมาเนาะ โอเค
เออไปไป
โอเคเดี๋ยวครับครับครับ
นะแค่นี้เลยนะ อ่า
ขึ้นขึ้นไปโอเค
โอเค
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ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 
เดี๋ยวไปคุย
สู้ๆครับลุงสู้ๆครับ
ครับ
ไปคุยกับร้อยเวรก่อน
ผม ไม่มีใครจะให้มันเกิด
อืม
ครับ
<laughs> เออไปไปไปคุยกับเพิ่นจักหน่อยกับบ่าวบุญ
โอเค ครับแต่อ้ายสิเมือก่อนเด้อบัดนี้เด้อมีแต่ฝากนี่แหละถ้าว่าเพราะว่าเอกสารก็ขึ้นอยู่กับเจ้าบัดนี้เนาะ
อืม
มอบสิทธิ์ให้ทางน้องสาวผู้เดียวพี่น้องผู้ตางหน้าให้กับพี่น้องเนาะพี่น้องอยู่ทางเบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละเนาะให้ให้สิทธิ์เจ้า
อืม
ที่ดำเนินการต่อไปเด้อ
จ้างแต่ว่าเขาผู้เดียวแต่ว่า
อืมแต่บ่ได้เขียนบ่ได้หยังดอกเนาะมีแต่ว่า
บ่ได้เขียน
ทำตามขั้นตอนของเพิ่นเนาะ
แต่ยี่สิบสองต้องเขานัดอีกยี่สิบสองเดือนหนึ่งเดือนหน้า
ยิบแม่นแต่แล้วนี่ก็เมื่อ
ไปแล่นเอกสารอยู่บ้านไว้
อืมประมาณนั้นแหละมีแต่อ้ายสิเมือก่อนเด้อ
แต่ อืม
กินข้าวแล้วบ่
บ่รถอยู่ไส
นี่รถ
ต้องไปเอากระดูกอยู่วัดหั้นบ่
อืม สิไปเอากระดูกอยู่วัดแล้วนี่มันย้านมันบ่ทันเวลานี่เด้อ
อืม
ให้มาก่อนแล้วโทรหากันใหม่เด้ออาจจะอยู่ดีมีแรง
ขี่รถปลอดภัยเด้อ
ครับรักษาตัวเองดีๆอืมไปมาแล้ว
ไป
ไป
กินกินกินอ่ะบ่าวบุญก็ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
อืม
อ่ามาว่าจั่งใดบ่าวบุญ
ก็ขึ้นไปเมื่อกี้ก็มีแต่นั่นแหละให้เตรียมเอกสารเนาะ
อ่า
เอกสารที่จะมาอ่าให้ทางครบจ่าย
พรบ
พรบจ่ายเงินให้คือ
แม่น เอ่อ
แม่น
ประมาณวันที่เท่าใดบัดนี้
นัดกันวันที่ยี่สิบสองมกรา
อ๋อหลังปีใหม่เลย
หลังปีใหม่
ปีหน้าเลยบัดนี้
แม่นเพราะว่าทางเอกสารบ่าวบุญนี่ยังขาดหลายอย่างอยู่ก็คือ
โอเค อืม
อ่าทางไปเอากลับไปเอาไอ้เอกสารทางพ่อเนาะหรือว่าสำเนาทะเบียนบ้านของพ่อ
อือๆ
เนาะหรือว่าบัตรประชาชนแล้วก็ทางแม่คืออ่าแจ้งการตายของแม่ใบแจ้งการตายของแม่นะ
อืม โอเค
เนาะแล้วก็ทางอ่าบ่รู้ว่าทางทางพี่ชายของบ่าวบุญนี่แจ้งทางพุ่นแล้วเพิ่นสิสถานทูตเพิ่นสิออกให้หรือบ่หรือว่าจั่งใดนะ
อืม อือๆๆ
อาจสิไปเดินเอกสารทางนั้นก่อนเนาะ
โอเคๆๆ
อ่ายังขาดหลายอย่างอยู่ทางเอกสารบ่าวบุญแต่ว่าเอกสารทางผู้คนขับน่ะมีแต่ขั้นตอนเดียว
อื
เนาะ
มโอเคๆ
โดย แม่นประมาณนั้นพี่น้องเนาะก็
อะ
มีแต่เราก็มันเบิดเวลาแล้วบัดนี้มีแต่
เบิดเวลาแล้ว
ยังบ่แล้วอยู่ยังเคลียร์กันยังบ่แล้วอยู่นะแต่มีแต่ว่าบุญก็บ่ได้เกี่ยวหยังแล้วหั้นนะอ่าบ่ช่วยหยังบ่ได้เนาะอยู่นี่ก็มีแต่ว่าบ่บุญ
อาๆๆ เพราะเพราะว่าจั่งใดมันก็ต้องได้เอาเอกสารตัวนั้นมาจั่งสิจบเนาะ
แม่น
อืม
มีแต่ว่าให้ทางน้องแล้วก็สอบปากคำกับกับเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะให้
อืม อาๆๆๆ
เจ้าหน้าที่เพิ่นสิสอบปากคำญาติผู้ที่เสียชีวิตหั้นนะก็คือน้องน้องหล้าของบ่าวบุญเนาะเพิ่นก็มีรายชื่ออยู่ในเอกสารเนาะก็คืออ่ามอบให้ทางน้องเพิ่นเลยหั้นนะพี่น้องเนาะเพราะว่าญาติคือบ่าวบุญหรือว่าทางพ่อทางน้องอยู่บ้านนี่บ่บ่บ่มีเวลามาเนาะ
อือๆ อืม อือๆๆ
อ่าเราก็มาหลายคนก็คือเก่ามีแต่ผู้เดียวที่
แม่น
อ่าลายเซ็นผู้เดียว
แม่น
เนาะ
เพราะว่าเรื่องเรื่องคุยเรื่องไกล่เกลี่ยเพิ่นก็มีทนายเด้
แม่นมี
มีทนายจัดการให้บ่ยากดอกพี่น้อง
มีทนายเพิ่น แม่นทนายเพิ่นมาช่วยหยัง
เออ ทนาย
แม่น
อ่าเพิ่นเป็นญาติพี่น้องทางใดบุ
ทางเอ่อเมีย
เมียคนขับ
เมียเมียคนขับ
คนขับมอไซค์
อ่าบ่แม่นเมีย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 อ้ายของบ่าวบุญ
อ๋อมีอ้ายบ่บุ <laughs> โอเคๆ
แม่น โอ้ยมึนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นไปก็
เออ
จัก
บัดเรื่องของพ่อลุงเพิ่นนี่เด้เพิ่นว่าแนวใด
เรื่องของบ่ลุงนี่ก็ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้ทำคดีเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืมแต่ว่าเรื่องเรื่องอันนี้อันนี้เพิ่นเลาเพิ่นบ่ทันได้ว่าบ่
ก็มี ยังบ่ทันได้ว่าเนาะ
อืม
ยังบ่ทันได้ว่าแนวใด
มีแต่เอาเรื่อง มีแต่ว่าน่าสิได้ได้เรื่องพรบนี่แหละก่อนเนาะประมาณห้าแสนบ่เพิ่นว่า
แม่นเอาพรบก่อน ประมาณห้าแสน
โอเคๆอ่าประมาณห้าแสนบาทพี่น้องเอ้ยอ่าโอ้ยอย่างน้อยก็พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำเลาก็ได้ดอกเนาะเราก็บ่ได้หวังหยังดอก
อืม ประมาณ โดย เอาเบิ่งก่อน แม่น แม่น โดย
อ่า
ประมาณนั้น
มีแต่ว่าเรื่องพ่อลุงเพิ่นว่าเพิ่นทันได้ว่าแนวใดเนาะ
แม่นแต่ว่าตัวห้าแสนนี่มันต้องอ่าหัวต่อหัวหนึ่งบ่บุญก็ยังบ่ได้ถามซักต้องหารสองบ่เนาะ
เออ บ่น่าสิบ่น่าสิแม่นหารสองติ
บุต่อบุคคลเด้เนาะ
มันน่าจะบุคคลน่ะบ่เตียงเอ้ย
อ่า โดยๆผมก็ลืมถามเมื่อกี้บ่หยังก็สิถามทนายเพิ่นตื่มเพราะว่าเพิ่นก็ได้ add LINE กับนำกันแล้วแล้วเดี๋ยวบุญส
อืมิ
ส่งรูปเราสิลง YouTube ได้บ่เนาะรูปอ่าภาพองค์กรวงจรปิดอะประสานงานน่ะ
อืมบ่ได้ดอก
บ่ได้เนาะ
บ่ได้ถ้าไผเบิ่งก็จะเห็นก็มีส่งหลังไมค์
เด้อ เดี๋ยวสิให้เจ้าเบิ่ง
กล้องวงจรอยู่ในหั้นบ่
รถ
อืม
โอ้
อันอันนั้นกล้องหน้ารถ
ข้างหน้ารถอ๋อ้
โอ แรงอีหลีเนาะ
คุณอยู่พี่เดี๋ยวเลนเราข้ามเลนสุดได้พี่
อืม
ปาดหน้ารถไอ้เก๋งคันนี้เลย
อ๋อแบบว่า
เออ เราอยู่
คือเว้าหั้นแหละ
เราอยู่ซ้ายสุดเด้อเราเตียงเราปาดรถสองคันมาแล้วก็คืออ้ายวนนี่ขี่แบบขี่ชมวิวหั้นน่ะเนาะขี่
แม่นเออ เหมาะเจาะอีหลีเนาะมันเหมาะเจาะเลย
เป๊ะ
คือปาดปาดหน้ารถสองคันมาเลยน่ะหักเข้าไปเลยมันยังดีแต่บ่ชนคันว่ามันสิชนคันใดคันหนึ่งก็แม่นสิสิหยุดบ่ฮอดมอไซค์พี้
แม่นถ้าว่าชนคันคันรถเก๋งคันน่ะก็คือสิบ่บ่ถึง
เออ
อืม
รถมอไซค์หั้นนะพี่น้องมันมาอัดเข้ากับเสาไฟฟ้าอีก
อืม
อ่าส่วนผู้ขับน่ะตกน้ำ
อื
ส่วนอ้ายบุญน่ะอัดเข้าเสาไฟฟ้าแล้วก็ตกลงกับพื้นนะ
ม
ถ้าว่าบ่คาเสาไฟฟ้าน่ะก็คือสิ มีเปอร์เซ็นต์รอดอยู่หั้นน่ะเนาะมันอัดเข้าแรงอีหลีพี่น้อง
แม่นๆๆ อืม
อืม เห็นภาพแล้วก็มันก็หดหู่ใจเนาะ
โอ้แต่ก็จั่งว่ากันต่ออีกเนาะ
ได้ๆๆไปแล้วบาดนี้เนาะ
เฮ็ดจั่งใดซะเรา เดินแล้วบัดนี้เนาะมันดึกมันนั่นแล้ว
บ่ายครึ่งแล้ว
ฮ้านพี่น้องเอ้ย
ไปๆซั้นเนาะ
ไปๆเดินทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบมกขอบใจหลายๆก็
โดยๆๆ โดย
พอสิรู้อันนี้ระดับหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าที่เรื่องเยียวยาของทางทางคู่กรณีผู้ลุงเพิ่นก็ทันได้ว่าเนาะ
อืม เท่านั้นว่า
อืม
โอนก็บ่อยากอันนี้
เราคือคือเรามันบ่ยังมันแม่นมันบ่แม่นแนวเราสิไปเค้นเอาแหละเนาะ
หลายดอกเนาะ แม่นๆๆ
มันแล้วแต่สิทธิ์น้ำใจเพิ่นสิให้เพิ่นบ่ให้แล้วเราก็บ่จักความว่า
แต่เพิ่นก็ทางพ่อลุงเพิ่นก็ว่า บ่แม่นว่าเลาก็บ่ได้มีบ่ได้หนีบ่ได้หยังก็สิรับก็คือลูกชายเลานั่นก็สิรับเลี้ยงรับส่งเลาว่านะ
แม่น อือๆๆๆๆ
อ่าทุกเดือนแล้วก็สิมารายงาน ทุกเดือนอยู่สน อันนี้คือเราว่าในนี้ถ้าว่าบ่กรณีที่เลาบ่ได้อยู่ในคุกนะ เนาะถ้าว่าเลาอยู่
เราเราเราก็บ่มีเนาะ
อ่าเลาก็บ่มี
ถ้าเพิ่นจำคุกนั่นก็แล้วเนาะ
อ่าเอ้อ
มีบัตรประชาชนลาวบ่
ของของข้อยนี่บ่
เออมีบ่
มีอยู่
สิถ่ายเอาหน้าหลังถ้ามีก็บ่ทันบ่ทันได้ใช้หยังติ ใช้อยู่บ่
ถ่ายเอาหน้าหลังหั้นแหละ
เออ
เผื่อข้อยต้องใช้อยู่บ้านเด้
เดี๋ยวไปพิมพ์เอาก็ได้
อืม ของเจ้าบ่มีบ่ซะ
เขาอยากได้เบิดสามคนยังยังอีกครั้งอีกคันโทรติดต่อบ่ได้
อ๋อ เออให้ให้น้องให้ผู้นั้นส่งมา
อืม
ของอีพ่อเด้ ต้องเอาใบตัวจริงมาบ่
ของอีพ่อต้องเอาใบตัวจริงมากับสำมะโนครัว หน้าอีพ่อมา
เออก็คือส่งมาบ่ได้
อืมบ่ได้โตต้องถือมาเลย
ต้องต้อง เออคือพ่อน่ะต้องมานำบ่
บ่
เออ
บ่ต้องมาก็ได้ ใบแจ้งใบแจ้งตายแม่เรานำ
ใบแจ้งตายของแม่
อืม
นั่นเราเราเอาเบิดแล้วบ่
ไม่ต้องใบแม่
ฮะ
ใบที่เราสินำกระดูกมัน
มีแต่ใบเดียวบ่เตียงบ่ถ่ายไว้น่ะ
ถ้าเอ้าคือบ่เอาบ่ได้เอาตัวจริงมาบ่ซั้น
ตัวจริงน่ะคือเลายังบ่ได้ก๊อบซ้ำนะ อันนี้นะมีแต่ว่าให้บ่บุญถ่ายเมือจั่งซี้นะ
อ๋อ
ไป นี่
เออมันก็สิได้อยู่บ่เฮ้ยแนวนี้เนาะ
ว่านะ บ่เป็นหยังติเนาะมันก็มีเนาะ
ก็จั่งหวะ
เนาะ
<chuckles>
ผมบอกกับเลาว่านี่แหล้วให้ก๊อบปี้ไว้ให้ข้อยเด้อเลาก็บ่ได้เออ
เราก็บ่ก๊อบเนาะ ก๊อปคนเดียวก็ได้เนาะ
อืมขอก๊อปนำเจ้าหน้าที่เพิ่นสิบ่ได้บ่เนาะ
เนาะ
อ่าบอกบอกให้บอกบอกให้ป้า
ปิ้นไว้โลดนะอันนี้มันง่ายโพดนี่ส่งให้กัน
บอกให้ป้าขอก๊อปนำเพิ่นแหน่
ขอกอบะ
เออบอกให้พี่นางขอก๊อปนำ
ปิ้นนะซะ
ขอก๊อปนำเจ้าหน้าที่เพิ่นนั่นนะ
แม่นให้ใน
เด้อ
ในมีอยู่นะอัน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 เครื่องปริ้นเอกสารนะ
อ่า
เครื่องก๊อปเอกสารนี่นะ
ขอบอกบอกเจ้าหน้าที่เพิ่นน่ะเด้อมันบ่ได้บางเทื่อ
มันยากแหละถ่ายรูปมาซื่อเนาะ
มีมันมีปัญหามาบัด มีปัญหามาบัดบ่แม่นหยังดอกมันสิเสียเวลาเราหั้น
แม่นๆ
เนาะเราไปจอดแล้วก็เบิ่งมาตีคะแนนเอกสารยื่นให้น่ะมันก็ไคกว่าหั้นน่ะ
ไปซั้นพี่น้องบ่เตียงขอตัวจบคลิปก่อนกับบ่บุญบัดนี้เนาะเดินทางได้พี่น้องเอ้ย
อ่า แม่นๆโดยๆ
มันเสร็จมันสวยเลยเนาะโอ้ยกว่าสิมาฮอดจักจักโมงพี่น้องเอ้ย
แม่น โดย
อ้าก็ถ้าสิให้รู้บาดเดียวนี่แม่นบ่รู้แน่นอนเนาะ
ไป แม่น
อ่าพู้นแหละพี่น้องเอ้ยมันวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสอง
มกรา
มกราเนาะสิได้มา
จั่งว่าอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
มาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ก็สิได้มาอั่นเรื่องอ่า
เอกสารจากครบ
เอกสารแล้วก็จะมาเอาเงินจาก พรบนี่แหละ
อ่าแม่น
อ่าแต่ว่าสิแนวใดก็ฮอดมื้อนั้นก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เนาะ
อ่ะบ่บุญอยากเว้าหยัง
เนาะก็ทางบุญก็บ่มีหยังล่ะพี่น้องเนาะก็สุดท้ายนี้ก็อ่าก็ขอขอบคุณหั้นแหละเนาะขอบคุณเบิดทุกคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านที่เข้ามารับมาชมติดตามเป็นกำลังใจเนาะจนบั้นสุดท้ายที่ว่าอ่าอ้ายบุญได้อ่าเสร็จสิ้นไปในงานเนาะก็จนนี่แหละจนสุดท้ายมาสนจนจั่งให้กำลังใจบ่ขาดบ่บ่ขาดสายเด้อว่าเตียงเนาะ
โดยโดย
บุญขอบคุณขอบมกขอบใจเบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็
บัตรประชาชนจริงเป็น
เอาอืมเอาพี่น้องขอบคุณขอบมกขอบใจเบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็พบกันอยู่พู้นแหละการเดินทางของเราเนาะอยู่
โด ย
อ่าทางฝั่งลาวจนทางไทยจนฮอดลาวเนาะจะว่ากันอีกเทื่อหนึ่งว่าสิเป็นจั่งใดแหน่เดี๋ยวสิรายงานเป็นระยะๆพี่น้องนะครับไปชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปก่อนสบายดีเบิดซุผู้ซุคนเนาะโด้ย
โดยโดย โด ย สวัสดีเด อพี่น้องเด้อเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โดย โดย
ไปบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนจะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจ
ไปพี่น้องเอ้ย
เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะให้กำลังใจโดยตลอดมา
ขอขอลาก่อนเนาะ ส่งคลิปนี้ผมเองนะ
อ่าไป